ที่ประเด็นสังคมสงสัยผู้ก่อเหตุจะมีแอลกอฮอล์หรือไม่ตำรวจยืนยันว่าวันเกิดเหตุไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์แน่นอนนายเจษฎาวีรพรบิดาในเจนพบบอกว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อทราบข่าวก็รีบกลับยืนยันว่าเป็นคนสั่งให้ย้ายโรงพยาบาลเนื่องจากลูกชายเป็นคนไข้ที่สมิติเวชเขาก็อธิบายว่าลูกชายมีอาการบาดเจ็บนะคะที่หัวเข่าไม่ทราบว่าต้องผ่าตัดหรือไม่ทีมแพทย์กำลังเช็คสมองว่าปกติหรือไม่
ทำความเข้าใจ กับพวกโซเชียลทั้งหลายด้วยนะฮะว่าอันนี้ ที่แชร์กันให้ว่อนเนี่ยมันจริงบ้างเท็จบ้าง ขนาดสร้าง Facebook ปลอมอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคนเรามันว่างมาก ไม่มีอะไรทำสร้าง Facebook ปลอมมาด่ากันในแบบนี้ ไม่ได้ว่าจะหนี ไม่ใช่ว่าจะไม่รับผิดชอบแต่ขณะนี้เรายังไม่พูดอะไรเกี่ยวกับว่า จะรับผิดชอบอะไรมันไม่ใช่เวลานะฮะต้องขอให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาพูดว่า <coughs> จะชดใช้ยังไงพวกนี้มันไม่ใช่เวลานะฮะขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วย เพราะช่วงนี้เป็น ช่วงที่ เขาไว้ทุกข์ทำบุญ
แล้วก็มีคดีที่ตามมาก็คือว่าคนที่เคยถูกรถ BMW ทะเบียนเดียวกันกับรถเบนซ์เนี่ยนะคะขับพุ่งชนที่หน้าหมู่บ้านปัญญาเมื่อ 4 ปีที่แล้ววันนี้เขาก็มาปรากฏตัวออกมาค่ะเพื่อที่อยากจะรู้ว่าทะเบียนเดียวกันแต่รถคนละยี่ห้อนั้นเนี่ยคนขับเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่นะคะเขามาออกรายการ New Talk